ตื่นสิอาโน เมกาโลดอนคือเมือบนายเรียบร้อยแล้ว กอกกอกกอกอาโน ตามเจ้ากระต่ายน้อยนั่นไป เมกาโลดอนคือฉลามที่อยู่ในตระกูลโอโทดอนทิได ซึ่งยาว 50 ฟุต และหนักถึง 88,000 ปอนด์ จัดเป็นนักล่าสุดอันตรายแห่งห้วงทะเลลึก เป็นเจ้าแห่งระบบห่วงโซ่อาหาร เมกาโลดอนกินวาฬขนาดเล็ก ซึ่งจริงๆแล้วมีขนาดใหญ่กว่ามันมาก เมกาโลดอนไม่ได้มีแค่ความไวหรือความอึด แต่มันจะมุ่งทำร้ายเหยื่อด้วยการหักกระดูก รวมทั้งทำลายอวัยวะสำคัญเช่น หัวใจและปอด เมกาโลดอนมีฟันถึง 276 ซี่ เรียงอย่างน่าสะพรึงถึง 5 แถว โดยซี่ใหญ่สุดยาว 19 เซนติเมตร ใหญ่กว่าของเจ้าฉลามขาวถึง 3 เท่า กรามของเมกาโลดอนสูง 2 เมตร กว้างถึง 2 เมตรครึ่ง และมีแรงกัดมหาศาลถึง 100 กิโลนิวตัน มากกว่าเจ้าฉลามขาวถึง 9 เท่า เลยทำให้เมกาโลดอนงับวาฬตัวน้อยได้อย่างสบาย เพราะขาดออกซิเจนแบบนี้ไง นายถึงเกิดภาพหลอน บอกมาสิว่านายฝันเห็นอะไร เมกาโลดอนเหรอ มีซะที่ไหนเล่า อาโน พวกมันสูญพันธุ์ไปกว่า 2 ล้านปีก่อน เพราะสภาพอากาศที่เย็นลง พระเจ้าช่วย นี่มันไดโนเสาร์นี่นะอาโน นายทำฉันกลัว นายมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์บรรพชีวินเหรอเนี่ย ที่นี่เจ๋งนะ แม้แต่โอโรจิมารุจากเรื่องนารูโตะก็มา เขารู้เคล็ดลับการคืนชีพด้วย สามารถพาคนตายกลับมามีชีวิต อะไรกันเนี่ย ไม่นะ เขาใช้วิชาคืนชีพไดโนเสาร์ หนีเร็วไอ้พวกบื้อ พวกไดโนเสาร์น่ะอันตรายมาก ทั้งพวกกินพืช กินเนื้อ และก็พวกหัวรุนแรงด้วย พวกมันโหดร้ายมาก คุณอาจจะเป็นเหมือนกัน หากไม่ได้ทานอะไรกว่า 66 ล้านปี ยิ่งกว่านั้น พวกมันยิ่งโกรธกว่าเดิมเมื่อได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกหลานของตัวเอง หลังการวิวัฒนาการ ผู้นำทั่วโลกประกาศกฎอัยการศึก น่าเศร้าที่พวกเรารู้พฤติกรรมของไดโนเสาร์น้อยมาก ดูเหมือนทางออกที่ดีที่สุดก็คือจ้างผู้เชี่ยวชาญไก่งวง โจมตี ไดโนเสาร์สูญพันธุ์จากโลกกว่า 160 ล้านปี การตกของอุกกาบาตทำให้วิวัฒนาการเปลี่ยน บรรพบุรุษเราเลยเกิดการพัฒนาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเอง ตอนนี้ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือผู้รอด แต่เกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยว ฉันเข้าใจแล้ว กว่า 66 ล้านปีที่ผ่านมา อากาศโลกได้เย็นลง และปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ได้เปลี่ยนแปลงไป ดูเหมือนไดโนเสาร์จะมีชีวิตอยู่ต่อไม่ได้ พวกมันต้องตายอีกครั้ง ทำไงดีนะ ในทางทฤษฎีเราสามารถสร้างจูราสสิกพาร์คได้ เราก็ป้อนอาหาร สร้างภูมิอากาศที่เหมาะสม และที่แห่งนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างรายได้มหาศาล และเราก็เป็นแหล่งส่งออกระดับโลกทั้งไข่และปุ๋ยคอก คุณก็รู้อึไดโนไง แต่ก็นั่นแหละไดโนเสาร์ปกติจะกินหญ้า1 ตันต่อวัน หรือเนื้อกว่า100 กิโลกรัม และก็เป็นไปได้ที่มันจะกินสัตว์ป่าทั้งหมด จากนั้นก็หันมากินกันเอง และแล้วมันก็ตายอีกครั้ง ไม่ว่านายจะพยายามแค่ไหน พวกไดโนเสาร์ก็มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาของเราไม่ได้ นายอยากจะช่วยมันจริงๆหรืออานี่ ทางออกเดียวก็คือส่งกลับไปยังอดีตสู่โลกสมบูรณ์ของพวกมัน ถึงเวลาบอกลาแล้ว อานี่อย่างน้อย ตรงนั้นเราก็รู้ว่ามันดีกว่าที่นี่ เมืองตกอยู่ในอันตรายสองสัตว์ประหลาดยักษ์คิงคองและกอดซิลล่ากำลังต่อสู้กัน สวัสดีตอนเช้าอาโน วันนี้มีแผนทำอะไรบ้างล่ะ แผนวันนี้คงจะเอาชีวิตรอดไม่ให้ตาย นายกลัวเหรืออาโน แต่ถ้าทั้งหมดนี้เป็นแค่เรื่องแต่งล่ะ นายจะเชื่อไหมถ้าบอกว่าคิงคองหรือกอดซิลล่าจริงๆแล้วไม่สามารถมีชีวิตรอดบนโลกได้ ฟังนะ ผู้ชายที่ตัวใหญ่ที่สุดบนโลกก็คือโรเบิร์ตเพอร์ซินวัตโล เขาสูงถึง 272 เซนติเมตร และมีอายุสั้นเพียง 22 ปี เขาป่วยเป็นโรคที่เรียกว่าไจแกนทิซึม อาการของโรคนี้จะทำให้สมองปล่อยโกรทฮอร์โมนออกมาเป็นจำนวนมาก ในกระบวนวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นของมนุษย์ส่วนสูงและน้ำหนักได้ถูกพัฒนาให้อยู่ในขนาดที่เหมาะสม ดังนั้นร่างกายที่ใหญ่โตเกินไปถือว่าเป็นโรค หัวใจจะต้องทำงานอย่างหนัก โดยจะต้องหมุนเวียนเลือด 15 ลิตรจากเดิม 5 ลิตร ซึ่งเป็นจำนวนปกติ และไม่นานหัวใจก็ไม่สามารถต้านทานภาระอันมหาศาลได้ และทำไมโลกยังมีสัตว์ขนาดใหญ่อย่างวาฬล่ะ ทุกอย่างก็มีเหตุผลคอยอธิบายอยู่ละความหนาแน่นของน้ำนั้นสูงกว่าอากาศ และเกือบเท่ากับความหนาแน่นในร่างกายของมนุษย์ ดังนั้นเราจึงลอยบนน้ำเค็มได้ นั่นหมายความว่าทะเลเป็นที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมกับสัตว์ใหญ่ บรรพบุรุษของวาฬกว่า 50 ล้านปีนั้นมีรูปร่างไม่ต่างจากสุนัขที่มีกีบ กอดซิลล่าและคิงคองไม่สามารถมีชีวิตอยู่บนโลกได้เพราะแรงโน้มถ่วง แต่ถ้าหากเราสามารถปิดแรงโน้มถ่วงเพื่อให้กอดซิลล่าและคิงคองมีชีวิตอยู่ได้ล่ะ ทุกอย่างบนโลกที่ไม่ได้ยึดติดกับพื้น จะลอยสู่อวกาศ รวมถึงผู้คนที่จะถูกส่งไปสู่จักรวาลอันไกลโพ้น ส่วนคนที่โชคดีบังเอิญอยู่ในห้องก็สามารถมีชีวิตรอดได้ก่อนที่บ้านจะล่องลอยไปบนฟากฟ้า และในที่สุดโลกก็จะแตกสลายกลายเป็นเสี่ยง ดังนั้นการทำลายโลกเราไม่จำเป็นต้องใช้สัตว์ประหลาดสองตัวสู้กัน เพียงแค่ปิดแรงโน้มถ่วง ทุกอย่างก็จบ พบกับอาร์โนลด์ คราวก่อนทิ้งเขาให้ผจญภัยในอวกาศโดยไร้ชุดอวกาศ แต่เขาไม่ชอบบนนั้นเท่าไหร่ งั้นกลับมาบนโลกกันเถอะ หรือว่าลงมหาสมุทร โชคดีเลย นายเข้ามาอยู่ในตัวเจ้าวาฬ ทำไมโชคดีล่ะ เพราะนายลอดผ่านฟันของมันมาได้นะสิ ที่แต่ละซี่หนัก 2.2 ปอนด์ ป่นกระดูกนายได้ง่ายๆเลยนะนั่น ข้างในก็มืดอีก แสงสลัวที่เห็นภายในอาจมาจากปลาและแพลงก์ตอนที่ถูกวาฬกลืนเข้ามาพร้อมนาย IQ ของปลาบางตัวอาจสูงกว่านายซะอีก นายมีทางออกอยู่2ทาง ลำคอของวาฬมีเส้นผ่านศูนย์กลางแค่ 20 เซนติเมตร หากนายเข้าไปในส่วนของท้องมันโดยที่เราไม่ช่วยไว้ เรื่องก็จบลงตรงนี้ เพราะกรดไฮโดรคลอริกที่อยู่ในท้องของปลาวาฬนั้น เข้มข้นระดับที่จะเผาร่างนายอย่างรุนแรงและตายได้ ทางออกที่2มีความเป็นไปได้มากกว่า ตอนที่เจ้าวาฬจะพ่นน้ำออกไปไง มันจะพ่นน้ำพร้อมกับสิ่งที่มันกลืนเข้ามาแต่กินไม่ได้ แต่วาฬมักจะอยู่ใต้มหาสมุทรต่ำลงไปกว่า 200 เมตร สภาพของนายอย่างเก่งก็อาจขึ้นไปว่ายอยู่ที่ 20 เมตร โดยไม่มีอุปกรณ์ช่วย แล้วทำไงดี นายได้กลิ่นไหม้ไหม กลิ่นไหม้ในตัวปลาวาฬมาจากไหน อาโน นายมันแน่จริงๆเลย เอาละนายจะไม่จมน้ำตายก่อนแน่ๆไงอาโนกำลังอาบน้ำเหรอ ลองจินตนาการดูซิว่ามีคลื่นพัดเข้าหานาย ไม่ใช่ในห้องน้ำแต่เป็นทะเล ทะเลดำก็เหมือนกับอ่างอาบน้ำขนาดยักษ์ ใหญ่ถึง 340,000 ลูกบาศก์ไมล์ ใช้เวลากว่า 243 ล้านปีในการเติมให้เต็ม การเคลื่อนตัวของเปลือกโลกอย่างเฉียบพลันก่อให้เกิดคลื่น ระดับน้ำสูงขึ้นหลายเมตร ทำให้เกิดเป็นสึนามิได้ พวกเราอยู่ในโปรตุเกส คลื่นที่สูงที่สุดในโลกเคยเกิดขึ้นที่นี่ เช่นเดียวกับเสือชีตา ความเร็วของคลื่นไวสุดอยู่ที่ 60 ไมล์ต่อชั่วโมง นักโต้คลื่นชาวฮาวายเคยโต้คลื่นสูง 79 ฟุตที่นี่ และได้รับการจดบันทึกลงในกินเนสบุ๊ก คุณรู้จักคลื่นพิฆาตไหม คลื่นพวกนี้ลูกเดียวสูงถึง 80-100 ฟุต ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้แม้แต่จากเรือ มันสามารถเกิดขึ้นได้ทันทีและไม่มีใครมองเห็น จึงมีเวลาแค่นิดเดียวในการช่วยเหลือลูกเรือ คลื่นพิฆาตสามารถถล่มเรือได้ในหมัดเดียว นักมวยอย่างคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ก็ต้องอิจฉา คลื่นสูงที่สุดที่เคยบันทึกในปี 1958 ที่อ่าวทิลูยาใน阿拉สกา สูงถึง 100 ฟุต และสามารถปกคลุมภูเขาได้ขณะเคลื่อนตัวเข้าฝั่ง พืชพันธุ์ต่างถูกทำลายแม้จะอยู่สูงถึง 1,700 ฟุต จากระดับน้ำทะเล ความสูงนี้เท่ากับเทพีเสรีภาพ 5 รูปครึ่ง ตามชายฝั่ง ธรรมชาติจะบอกเราถึงการมาเยือนของสึนามิ สัตว์รับรู้ได้ถึงอันตรายจะรีบวิ่งไปที่ไหนสักแห่งด้วยความเร็ว หรือแสดงพฤติกรรมประหลาดๆนกจะเริ่มเกาะกันเป็นฝูงแล้วบินหนี ถ้าอยู่บนบกจงรีบขึ้นรถ ปั่นจักรยานหรือวิ่ง หรืออย่างน้อยก็ขอให้คิงคองพาขึ้นที่สูง ขึ้นไปอยู่ที่สูงอย่างน้อย 120 ฟุตเหนือระดับน้ำทะเล อาโน นายควรรีบขึ้นไปบนชั้นสุดของตึก Empire State ตึกระฟ้าแห่งนี้มี 102 ชั้น สูง 992 ฟุต ความเร็วของลิฟต์อยู่ที่ 700 ฟุตต่อชั่วโมง นายยังพอมีเวลาที่จะไปถึงยอด เอาละอย่างนั้นแหละ อย่าอ้าปากตอนอยู่ในน้ำ เดี๋ยวจะสำลัก พยายามมีสติตลอดเวลา วันนี้เขาจะออกไปค้นหาเจ้าเมกาโลดอน ฉลามยักษ์ดึกดำบรรพ์ขนาดยาว 50 ฟุต หนัก 88,000 ปอนด์ ดูคล้ายๆแม่ของนายแหละอาโน แต่ไซส์เล็กกว่าเยอะ เพื่อจะค้นหาเจ้าเมกาโลดอน อาโนต้องดำดิ่งไปยังจุดต่ำสุดของโลก ณ ร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนา อาโนสนใจกับจุด 558 ฟุตนี้ไม่น้อย แน่นอนที่ความลึกนี้มนุษย์จะแบนแต๊แต่ด้วยแรงอัดของน้ำ งั้นเตรียมตัวให้พร้อมหน่อย ติดแงกแล้ว แถมประตูก็รับได้แค่2ที่เท่านั้น งั้นมาดำดิ่งกันต่อ แสงแดดส่องทะลุได้ลึกเพียง 0.6 ไมล์เท่านั้น อาโนดูนั่น มันคือน้ำพุร้อนใต้พิภพที่เรียกว่า Black Smoker ซึ่งพ่นน้ำร้อนระอุที่อุณหภูมิ 842 องศาฟาเรนไฮต์ที่ร่องลึกมาเรนา อุณหภูมิประมาณ 39.2 องศาก็เพราะแหล่งความร้อนเหล่านี้นี่แหละ เอาละเรามาถึงก้นทะเลแล้ว แรงดันที่นี่สูงถึง 108.6 เมกะพาสคาล มีพลังมากกว่าบนผิวน้ำหลายพันเท่า มีแรงดันถึง 1.7 ตันต่อตารางเซนติเมตร หากนายขาดเรือดำน้ำเจ๋งๆร่างของนายก็จะแบนแต๊แต่เท่าแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ ไร้งานของเจ้าเมกาโลดอนที่นี่ เพราะแรงดันมหาศาลเลยทำให้ทุกอย่างภายใต้ความลึกนี้กลายเป็นเมือกเหลวเป๋ว งั้นกลับบ้านกันดีกว่า รีบเพ่นกันเถอะ ก็เห็นแล้วนี่ไม่มีทั้งเมกาโลดอน นางเงือกหรือสัตว์พิเศษอื่นๆในร่องลึกก้นสมุทรมารีนามันแค่เรื่องเล่านะ รู้ไหมอาโนฉันปากพล่อยไปนิดจริงๆแล้วแม่ของนายไม่ยักษ์เหมือนเจ้าเมกาโลดอน เหมือนปีศาจคทูลูต่างหาก อานี่ ตื่นเร็วทอร์นาโดลูกยักษ์กำลังพุ่งเข้ามาหาเราที่บ้านแล้วนะ วิ่งเร็วออกไปที่ถนนเลยไปอยู่ในที่โล่งเร็ว ดีมากใช่แล้วการได้ช่วยนายโดยซ่อนไว้ใต้ถุนบ้านถือเป็นความคิดที่ดี แต่แง่ล่ะมันน่าสนใจกว่าสำหรับฉันและผู้ชม ที่จะได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นถ้านายเข้าไปอยู่ในพายุทอร์นาโดพร้อมนะ และไป ข้างในมีอะไรบ้างอันนี้ขนาดของพายุทอร์นาโดที่ใหญ่ที่สุดนั้นกว้างถึง 1,500 เมตร นายจะหมุนติ้วไปกับมันเลย ทุกปีในอเมริกามีทอร์นาโดราว 1,000 ลูกก่อตัว และมีเพียงไม่กี่ลูกที่มีขนาดมหึมา นายโชคดีอีกแล้วอานี้ที่ได้อยู่ในพายุลูกนั้น มาคุยกันเรื่องความดันต่ำและการปล่อยออกซิเจนกันหน่อยนะ ความดันบรรยากาศในทอร์นาโดต่ำมาก จนปอดของนายขาดออกซิเจน เพียงไม่กี่นาทีนายจะหมดสติและหายใจไม่ออก โอ้ในที่สุดฉันละเซ็งกับเสียงกรีดของนาย การขาดอากาศเทียบได้กับการปีนยอดเอเวอเรสต์โดยไร้ถังออกซิเจน การตะลุยเที่ยวภูเขาไม่เหมาะกับนายเลยอานี่ แต่ในทอร์นาโดแทนที่จะตายจากขาดออกซิเจน นายอาจเละจากการชนกับวัตถุอื่นๆที่ถูกดึงเข้ามาพร้อมกับนายไง นายก็รู้ต้นไม้บินได้สัตว์รถยนต์หลังคาบ้านหรือแม้แต่บ้านทั้งหลัง ทุกสิ่งที่ขวางทางทอร์นาโดมีพลังมหาศาลนี้จะถูกกวาดเรียบ และหมุนด้วยความเร็วสูงสุด500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนายลองนึกภาพดูว่าปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นได้ทำให้รอดจากการชนกับเศษซากเหล่านี้ อย่ากังวลเรื่องออกซิเจนยังไงนายก็อาจรอดในทอร์นาโดได้ อย่าลืมสิว่าทอร์นาโดจะหยุดหมุนในไม่ช้าก็เร็ว หลังจากนั้นทุกอย่างก็จะตกลงมา และนายจะละลิ้วลงมากระแทกกับพื้นดิน แบบนี้นายไม่รอดแน่ๆอานี่เอาละฉันจะช่วยนายอีกหนทำไมต้องช่วยด้วยเนี่ยไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก อีลอนปล่อยจรวดลำใหม่สู่อวกาศเหรอ ส่วนอวกาศก็ปล่อยอุกกาบาตคืนอีลอน ใจเย็นๆอาโนนายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอุกกาบาตคืออะไร อุกกาบาตก็คือก้อนวัตถุขนาดใหญ่ตั้งแต่ยุคกำเนิดจักรวาลมันมีขนาดไม่กี่กรัม ไปจนถึงพันพันตัน อย่ากลัวไปเลย มีคนโดนอุกกาบาตตกใส่จังๆแค่คนเดียวเองในประวัติศาสตร์ ในปี 1954 ที่เหลือแค่โดนเบาๆ มีคนอาสาที่จะปกป้องโลกด้วยละ และเขาก็ดีใจมากๆด้วย ดูเหมือนว่าตอนนี้จะจบลงไวกว่าที่คิดนะ และก็ happy ending ว่าผิดแผนช่างเหอะก็เหมือนกับทุกทีแหละ โลกของเราคงจะถึงจุดอวสานแล้วล่ะ จะมีฮีโร่มาช่วยไหมนะ จะเป็นใครกันดีล่ะ อาโนเหรอแจ๋วไปเลย เดี๋ยวเราเลือกชุดให้ ชุดนี้เหรอไม่ดีกว่า ตัวนี้ยิ่งไม่ใช่ อีไม่ นี่แหละชุดนี้ นี่คือชุดที่นายต้องใส่ เราก็แค่ทำเลียนแบบโปรเจกต์ DART ของ SpaceX แผนก็คือในปี 2022 ยานอวกาศ 500 กิโลกรัม จะพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยดีดีมอส โดยความเร็ว 6 กิโลเมตรต่อวินาที ระบบควบคุมอัตโนมัติยังไม่เสร็จเรียบร้อย นายต้องบินเองด้วยนะ และกลายเป็นฮีโร่ โอ้ว้าว อาโน นายรอดเหรอ เหมือนกับสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำเช่นอามีบา ปัญหาตอนนี้คือไม่มีน้ำเนี่ยสิ หลังอุกาบาตที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 100 กิโลเมตรชนโลก แรงกระแทกจะทำลายสิ่งมีชีวิตในรัศมีกว่า 100,000 ตารางกิโลเมตร กำมะถันจำนวนมากจะถูกปลดปล่อย ควันและขี้เถ้าจากการทำลายจะปกคลุมท้องฟ้า และสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ นายคงหิวสินะ โชคดีที่เก็บอาหารไว้ในจรวด ไม่มีเหลือเลยเหรอ แย่จัง เพราะว่าโลกตอนนี้ไม่มีอาหารเลย โชคยังดีที่นายอยู่ในชุดนักบิน เพราะว่าอุณหภูมิจะติดลบต่ำกว่า 50 องศา นายคงไม่อยากอยู่ที่นี่นานหรอกนะ ระวัง ฉันลืมบอกไปว่าพวกแมลงสาบมีชีวิตรอด แถมยังกลายพันธุ์อีกด้วย รีบหนีเร็ว ไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น อาโน นายปล่อยให้ตัวเองโดนแมลงน่าเกลียดกินได้ยังไงเนี่ย แต่งตัวหน่อยอานี่ โชว์ร่างกายแบบนี้จะทำให้เราเสียคนดูผู้หญิงไปนะ ระหว่างนายและชวาเซนเนเกอร์ คงจะมีแค่สิ่งเดียวที่เหมือนกันก็คือชื่อไงล่ะ นายต้องเริ่มออกกำลังกายถ้าอยากหุ่นล่ำเหมือนเขา แล้วก็เลิกทานอาหารขยะ หรือนายมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ อาโน เอาจริงเหรอเนี่ย สเตียรอยด์เนี่ยนะ อย่างแรกก็คือมันผิดกฎหมาย อย่างที่สองก็คือมันก็ยังผิดกฎหมาย กล้ามเนื้อประกอบด้วยโปรตีน มันถูกสร้างขึ้นจากรอยฉีกเล็กๆ โดยกระบวนการซ่อมแซมให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและแข็งแรงขึ้น สเตียรอยด์เป็นสารที่เมื่อเข้าไปในร่างกาย มันจะเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนที่เร่งการซ่อมแซมร่างกาย ทำให้กล้ามเนื้อโตไวขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อร่างกายมีเทสโทสเตอโรนมากไป ร่างกายจะเปลี่ยนไปและแก้ไขไม่ได้ สิวจะมีเยอะขึ้น ขนาดอวัยวะเพศหดลงและมีอาการก้าวร้าว ฉันพอจะรู้นะว่าอะไรทำให้นายโมโห อย่ากังวลอาโนอย่างน้อยนายก็มีอะไรใหญ่ๆอยู่บ้าง ดูเหมือนกระบวนการนี้เหมาะสำหรับคนขี้เกียจอย่างนาย ที่จริงแล้วการใช้สเตียรอยด์ก็เหมือนการเพิ่มกล้ามโดยไม่ต้องออกกำลังกาย แน่นอนการบริโภคเทสโทสเตอโรนมากไปทำให้มีตัณหาเพิ่ม นายอยากมีคนมาชื่นชมร่างกาย นี่อาโนพอเถอะ มันเยอะไปแล้วนะแล้วนายโพสต์รูปตัวเองในแอปหาคู่เหรอ ยินดีด้วย เจอคนที่ match แล้วดูจากรูปเธอกับนายน่าจะมีอะไรคล้ายกันและนายจะเซอร์ไพรส์นางยังไงกันเนี่ยในเดทแรก เยี่ยมอาโนพวกนายคงเกิดมาเป็นคู่กัน หวัดดีอาโน ไม่ได้นอนคนเดียวด้วย อะไรนะ นายกลัวเหรออาโนฉันลืมบอกไปเทสโทสเตอโรนมีผลเฉพาะกับผู้หญิง พวกเธอจะมีหนวดเคราเหมือนผู้ชาย และมีเสียงที่ใหญ่และโหดขึ้น อย่าวิ่งออกไปแบบนั้นสิมันอันตรายนะเพราะหัวใจของนายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม จะเกิดอาการหัวใจวายขึ้นได้ แม้จะเลิกกินเทสโทสเตอโรนถาวร แต่ก็ไม่มีทางหนีผลลัพธ์อันเลวร้ายได้ นายจะกลายเป็นคนอ้วนและมีอารมณ์ไม่มั่นคง ใช่แล้วอาโนในที่สุดสถานการณ์กลับเลวร้ายกว่าตอนต้นมาก แม่นแล้วอานี่หมดนี้ให้นายมีข้อแม้เดียวคือนายต้องหม่ำทุกสิ่ง เลือกของที่เหมาะเพื่อมาทดลองกัน ช็อกโกแลตเค้กและเนื้อฟาดไปเต็มคราบหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนนะ ฝันดีนะอานี่ อันที่จริงสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือนายจะตื่นกลางดึกพร้อมกับอาการปวดท้องอย่างรุนแรง กระเพาะอาหารของนายจะยืดและขยายตัว อรุณสวัสดิ์อาโนเราเต็มมื้อเช้าให้แล้ว ยิ่งกินมากก็จะเคลื่อนไหวลำบาก ผลที่ได้คือร่างกายจะไม่เผาผลาญเลยไงแย่จังที่ร่างนายดันไม่มีล้อจริงไหมล่ะอานี่ผ่านไป 2-3 เดือนนายก็จะตัวใหญ่มหึมา ยายของนายจะต้องภูมิใจแน่ๆฮะหัวใจนายมีปัญหาแถมยังเป็นหอบอีก มันเป็นเรื่องปกติทั้งความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจมันของคู่กันกับโรคอ้วนพักเหอะอาโน ออนไลน์คุยกับเพื่อนๆดีกว่า อะไรนะ โดนล้อว่าเป็นไอ้หมูตอนงั้นเหรอ น่าสงสารจริงคนอ้วนจำนวนไม่น้อยเป็นโรคซึมเศร้า อย่าสลดไปเลยนายสามารถเป็นซูโม่ระดับซุปตาได้นะกีฬาคือยาวิเศษไง พบกับจอมเขมือบเค้กและผู้ทรงพลังอย่าง ยูซาโกะฟาโตอาโซ นายพร้อมไหม ลุย อาโน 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 ทำไมนายสั่นแบบนั้นเล่า หรือโมโหใคร อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ ท้องเบ้อเร่อของนายกดทับปอดจนนายหายใจไม่ออกไง ไม่ อย่าตายนะ ยังเหลือโดนัทอีกหน่อย จะไปไหนนะอาโน นายจะเดินทางท่องใจกลางพิภพอีกแล้วเหรอ เรื่องนี้แหละที่เราจะมาติดตามกัน ดูซิว่านายจะเพิ่มน้ำหนักได้สักเท่าไหร่ พูดง่ายๆ อยากให้น้ำหนักเพิ่ม นายจะต้องตะบี้ตะบันเพิ่มจำนวนแคลอรี่เข้าร่างกายนั่นเอง ด้วยน้ำหนักตัวและไลฟ์สไตล์แสนขี้เกียจของนาย แค่นายกินสนิเกอร์6แท่งต่อวันก็พอถมเทที่จะเพิ่มน้ำหนักให้มากขึ้นได้ เมื่อนายหนักถึง300กิโลกรัม สนิเกอร์ควรเพิ่มเป็น14แท่งต่อวัน และเมื่อนายหนักถึง 2,000 กิโล สิ่งที่ต้องทำก็คือ กิน กิน และกิน จนกว่านายจะกินได้ 17,000 แคลอรี่ต่อวัน มากขนาดนี้ไม่เคยมีใครทำได้หรอก เพราะน้ำหนัก 2,000 กิโลกรัม จะขยี้ร่างของนายอย่างง่ายๆ ไขมันจะกดทับอวัยวะและเส้นเลือดของนาย จะเริ่มหายใจไม่ออก กระดูกที่แข็งที่สุดของนาย ซึ่งแกร่งกว่าคอนกรีตถึง4เท่า จะหักดังป๊อกแค่นายลุกขึ้นยืน น้ำหนักขนาดนี้นายคงมีชีวิตอยู่ได้ไม่กี่วินาที เจ้าไขมันจะรัดคอนายจนม้วยมอด งั้นดูดมันออกสักหน่อยเหอะ ดูท่านายต้องยืมชั้นในของแม่มาใช้แล้วละ ยิ่งไขมันในร่างกายมากเท่าไหร่ ฮอร์โมนเพศหญิงก็จะถูกผลิตมากขึ้นตามไปด้วย เต้านมขยายใหญ่ขึ้นและเสียงก็จะแหลมเล็กลง และเจ้าน้องชายของนายจะหมดโอกาสขันยามเช้า สวัสดีชาวโลกอีกต่อไป อ้าว เรื่องดันหักมุม ดูท่าสาวโลลิต้า97จะมีสามีจอมหึงซะแล้ว อย่าไปฝืนลดน้ำหนักเลย ร่างของนายมีไขมันมากพอให้นายนั่งนิ่งๆในตู้โดยไม่ต้องแตะอาหารได้นานถึง3ปีแค่เติมวิตามินและดื่มน้ำก็พอ ไม่เป็นไรแล้วนะ จะมีอะไรวิเศษไปกว่าการเดินเล่นในสวนท่ามกลางแดดอบอุ่นแบบนี้ เราไม่ได้เลือกโชคชะตาแต่มันเลือกเรา ระวังนะอานี่ ว้าวดูเหมือนจะมีคนทิ้งกากนิวเคลียร์ไว้ที่นี่ เฮ้ยอาโนทีนี้นายก็กลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แล้วสิ นายรู้ไหมวูล์ฟเวอรีนของมาเวลแต่เดิมถูกเรียกว่า แบดเจอร์แมนถ้าอย่างนั้นนายก็คือบีเวอร์สกังเพกเกอร์แมน เจ๋งเลย นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ซุปเปอร์ฮีโร่มีพลังถึง3อย่างแต่นายไม่ใช่คนเดียวที่มีพลังเหนือมนุษย์นะอานี่ อย่างเช่นจอมดาบจากญี่ปุ่นอิซาโอะมาชิอิสามารถฟันกระสุนที่มีความเร็ว320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สลาวิชะไพคิสจากไซบีเรีย สามารถทนไฟฟ้า 20,000 โวลต์ได้ และยังทำอาหารโดยการเชื่อมไฟฟ้าเข้ากับตัวเขาเองอีกด้วย วิมฮอฟจากเนเธอร์แลนด์ สามารถต้านทานอุณหภูมิต่ำกว่า0 องศาได้หลายชั่วโมง และยังปีนเขาเอเวอเรสต์โดยสวมแค่กางเกงใน และนายละอาโน ว้าว ยินดีด้วย นายมีความสามารถในการใช้หัวทุบสิ่งของ สร้างเขื่อน และเพาะหมัดร้ายบนร่างกายตัวเอง เอาจริงๆนะ ถึงแม้นายจะคิดว่าพลังตัวเองไร้สาระ ลองดูตัวละครจาก DC ก่อนสิ ด็อกเวลเดอร์ที่มีพลังเชื่อมสุนัขให้ติดกับศัตรู และไซไกด์จาก X-Men หลังจากเมามาทั้งคืน เขาก็พบว่าตัวเองมีพลังอาเจียนที่เป็นกรด นายรู้ไหมว่าแบทแมนมีมูลค่าสุทธิอยู่ที่ 9,800 ล้านเหรียญ และการเป็นฮีโร่ดูจะเป็นธุรกิจที่ทำเงินได้มาก คอมิกฉบับแรกของซูเปอร์แมนถูกประมูลขายด้วยราคา 3.5 ล้านเหรียญ จากสถิติการค้นหาใน Google สไปเดอร์แมนได้รับความนิยมมากกว่าประธานาธิบดีสหรัฐเสียอีก อาโนฉันรู้ว่านายน่ะเจ๋ง แต่งานหลักของนายไม่ใช่การหลงในแสงสี แต่ต่อสู้เพื่อความถูกต้อง นี่พวกนาย โลกอยู่ในอันตรายนะ โลกจะล่มสลายหากขาดพวกนายไป โอเค ฉันเตือนพวกนายไปแล้วนะ